ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ นะคะ ข้างบนก็ไม่แฉะเท่าไหร่ นะคะที่นั่งก่อนค่ะ หาที่นั่งก่อนนะคะ รอรถไฟค่ะดู ดูบรรยากาศ นี่เป็นถังเก็บอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่ เจ้าหน้าที่เขาทำงานแล้วเขาก็จะเก็บในอุปกรณ์นี้ไม่ใช่ถังขยะนะ ถังขยะก็จะเป็นอันนี้นะคะ นะคะถังขยะ ถังขยะก็จะเป็นตัวนี้ ป้ายนี้เขาก็จะเขียนบอกทั่วไปนะคะ เรื่องเกี่ยวกับดูดบุหรี่นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้ เหมือนอยู่ในช่องแข็งเลยนะคะถ้านึกภาพไม่ออกนะคะ เหมือนเราเอามือเข้าไปอยู่ใน ช่องแข็งนะคะ แล้วก็รอรถประมาณ สิบโมงนะคะสิบโมงสิบห้านาทีป้ายเขาก็จะวิ่งแบบนี้ โอเคค่ะ